สวัสดีค่ะวันนี้มาแนะนำอีกเมนูหนึ่งนะคะที่นิยมของที่สวีเดนนะคะ pitipana นะคะมีหอมหัวใหญ่หั่นเป็นลูกเต๋าฮอทดอกของสวีเดนนะคะหั่นเป็นลูกเต๋าแล้วก็มันฝรั่งสุกต้มสุกนะคะหั่นเป็นลูกเต๋าแล้วก็ซอสตัวนี้นะคะเป็นซอสออกรสชาติเปรี้ยวนะคะแต่เราแนะนำให้รู้จักนะคะเพราะว่าบางร้านนะคะถ้าเป็นสูตรดั้งเดิมเขาจะใส่ตัวนี้นะคะฮอทดอกสวีเดนนะคะจะเป็นฮอทดอกชิ้นใหญ่ๆแบบนี้นะคะ เวลาผัดใส่น้ำมันนะคะเทคนิคเรานะคะใส่น้ำมันพอเขาสุกแล้วพอเขาเป็นสีนะคะเราค่อยใส่เนยลงไปนะคะเพราะว่ามันจะไม่เละนะคะใส่เกลือใส่พริกไทยธรรมดาค่ะเหมือนข้าวผัดบ้านเราเลยนะคะเมนูนี้นะคะถ้าใครเปิดร้านอาหารนะคะพวกสเต็กหมูเหลือมันฝรั่ง เหลือ อะไรเหลือๆไก่เหลือนะคะอย่าไปทิ้งนะคะเอาเก็บแช่ช่องช่องฟิตไว้นะคะพอวันจันทร์มาหั่นเป็นลูกเต๋านะคะแล้วมาผัดเป็นเมนูนี้นะคะเครื่องเคียงของเขามีเรดเปียตูรูนะคะหรือว่าบีทรูทนะคะดองสามรสนะคะกินคู่กับไข่ดาวนะคะหวังว่าเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่กำลังเรียนและทำงานนะคะขอบคุณค่ะ